รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับเป็นยี่ห้อ Sony โมเดล CFS-E16 นะครับตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรา auto reverse นะครับกลับม้วนอัตโนมัตินะฮะแจ้งตำหนิก่อนเลยนะครับ ตรงปุ่ม auto reverse ตรงเนี้ยนะฮะมันหักนะครับ ซึ่งไม่มีผลในการ reverse นะเพราะผมตั้งไว้ข้างบนให้แล้วนะครับ ก็คือ auto reverse ปกติ มันจะ reverse หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ไปจบหน้า B แล้วก็จะ auto stop อัตโนมัตินะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะก็คือไม่ต้องมากลับม้วนด้วยมือนะฮะ reverse ได้เลยนะครับใช้ไฟ 210 โวลต์มาเราใช้ถ่านได้นะครับถ่านเบอร์ C 6 ก้อน เลข serial เครื่องทุกอย่างยังอยู่ปกตินะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ สินค้าพร้อมใช้เลยนะครับ สินค้าพร้อมใช้เลยซื้อไปใช้งานได้เลย เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เริ่มต้นเสียบสายไฟด้านหลังนะครับ เครื่องก็สภาพสวยหูฟังเซลปกตินะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะฮะ เสียงดีมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวผม test ระบบ auto reverse ให้ก่อนนะครับ เมื่อม้วนหมดนะมันจะกลับอัตโนมัตินะครับ ปึ๊บสังเกตตรงนี้ นะฮะถ้าเราจะกลับด้วยมือกดตรงนี้นะฮะ detect นะครับ นะฮะ จะ reverse เองเลยเวลาม้วนหมดนะฮะสังเกต อีกรอบนะครับ ม้วนหมดปุ๊บนะฮะตรงนี้ก็ reverse ถ้าเรา reverse เองด้วยมือก็ตัวนี้ได้นะครับ คือไม่ต้องไปกลับม้วนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบ วิทยุก่อนนะครับ ขวาสุดจะเป็น AM นะฮะ AM ก็ 1,600 กิโลเฮิรตซ์นะครับ รับได้ปกติหมด อันนี้โทน อันนี้ volume ขึ้นลงได้ปกตินะ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับ แล้วก็มีไมค์ตรงนี้ อันนี้สถานะไฟนะครับ เสียงดีมากนะครับรุ่นนี้ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะสำหรับ FM นะครับ 92 เมกะเฮิรตซ์ไม่ได้สุดแค่นี้นะ 123 Channel นี่ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะฮะได้เปิดให้ดู อย่างตัวนี้เม็ด 107
To the motor, and boy, I'll meet you.
อันนี้ Green Wave อย่างเงี้ยนะฮะได้หมดนะครับ
กลับลงมาอยู่ใน
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ
จุดที่น่าพึงพอใจ
สามารถอัดจากวิทยุลงเทป อัดจากช่องไมค์ตัวนี้ลงเทปได้นะครับ
เนาะคุณหมอก็โอเคบอกไม่ต้องทานยาแต่
กดซ้ายกดขวาเต็มระบบนะครับ
เราก็อย่าชะล่าใจนะถึงน้ำตาลลดแล้วไม่ต้องกินยาแล้วไม่ใช่ว่าจะ
กด play บวก record นะปุ่มแดงนะฮะ สามารถจะอัดนะครับ
ไม่ปรับพฤติกรรมยังจะกินข้าวกินแป้งเยอะเหมือนเดิมอันนั้นก็ไม่ถูกต้อง
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะกอขวานะครับ กด play
ล่าใจนะถึงน้ำตาลลดแล้วไม่ต้องกินยาแล้วไม่ใช่ว่าจะ
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ หูหิ้วก็สกรีนโซนี่เอง
ไม่ปรับพฤติกรรมยังจะกินข้าวกินแป้งเยอะเหมือนเดิมอันนั้นก็ไม่ถูก
นะครับประมาณนี้เดี๋ยวลองฟังระบบเทปนะครับ ขออนุญาตรีวิวเร็วนิดหนึ่งนะครับ นี่เสียงดีมากนะ เสียงนิ่งนะ
回忆起当年的情景，只有我和你。
ตำหนิแค่จุดเดียวนะครับ ซึ่งไม่มีผลในการฟังนะฮะ reverse ได้ปกตินะฮะ
为何你狠下？
reverse ด้วยมือ
海水，我请你替我带封信。
กอนะฮะกอขวานะครับกอซ้ายนะฮะ ได้หมดนะครับ
为何你狠下心，你把我抛弃？
โอเคนะครับจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ